ครับ ครับ สวัสดีครับ ผมปฏิวัติกำจัดภัยครับ วันนี้มาอัปเดตงานรามอินทราร้อยเก้าครับ ถมที่ถมดินครับ ใกล้เสร็จแล้วครับ ศูนย์ เก้า แปด หก สี่ เจ็ด สี่ สอง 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 ครับ ปฏิวัติกำจัดภัยครับ ชัดเจนเรื่องคุณภาพนะฮะ เรื่องงานถมที่ถมดินครับ ศูนย์ เก้า แปด หก สี่ เจ็ด สี่ สอง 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 ครับผมที่ถมดินลูกรังโครงการหมู่บ้านงานเล็กงานใหญ่นะฮะ รับหมดครับ ชัดเจนทำงานจบคุณภาพครับ โทรหาผมได้เลย ศูนย์ เก้า แปด หก สี่ เจ็ด สี่ สอง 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 ครับ รายงานสดๆครับ รามอินทราร้อยเก้ากรุงเทพมหานครครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ